กดกันเข้ามาดูเนี่ย เพราะว่าคิดถึงโนเกียใช่ไหมล่ะ และนี่คือ StepGeek Rewind Nokia E เจ็ด ค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek Rewind นั่นเอง วันนี้เราอยู่กับ Nokia E เจ็ด นะคะ เราไปกันแบบเร็วๆเลยก็แล้วกันสำหรับตัวเครื่องเนี่ยนดุสั่งมาจากทางด้านของ AliExpress นะคะ ซึ่งกว่าจะได้เนี่ยใช้เวลาถึง สี่ เดือนเลย ในนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ให้นะคะ มันจะเป็นตัวของที่ชาร์จนะคะ Micro ยู เอส บี ของเรา แล้วก็ให้สายสั้นๆมาอันนึงนุดไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกัน แล้วก็มีตัวของ Small Talk ของทาง Nokia นั่นเองนะคะ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นเครื่อง refurbish มาจากจีน refurbish ก็คือเป็นเครื่องที่เขาเนี่ยนำกลับมาทำใหม่ค่ะ เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่ บางทีก็เปลี่ยน body บ้าง เปลี่ยนกรอบบ้าง เปลี่ยนอะไรบ้าง แต่ว่าบอร์ดเนี่ยจะต้องเป็นของแท้เหมือนเดิมนะคะ ถึงจะเรียกว่า refurbish ได้นะคะสำหรับความน่าสนใจของโนเกียรุ่นนี้นะคะ ชื่อว่า อี เจ็ด เนี่ยสมัยก่อนนดุดเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยนดุดก็ไม่ได้มีตังค์หรอกทุกวันนี้แต่ว่าอยากได้ไงในวัยเด็กแบบอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยซื้อมาลองดูกันนะคะสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีที่มีชื่อเสียงพอสมควรของโนเกียรุ่นนี้ ด้านบนของเรามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ด้านบนนั้นก็จะมีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะคะ อันนี้เป็นปุ่ม power เปิดปิด และมีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ และก็ Micro ยู เอส บี นะคะ นี่เลย สมัยนี้เขายังมีกันอยู่ไหมคะ ไม่มีแล้วนะ ไอช่องนี้เนี่ยเขาใช้ Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ กันหมดแล้วนะ โอเค ด้านหลังมีกล้องความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ด้านล่างนั้นไม่มีอะไรเลยค่ะ ด้านล่างนั้นจะเหมือนจะเป็นที่ห้อยมากกว่า ส่วนด้านซ้ายมือนั้นมีปุ่มตัวนี้นะคะ เอาไว้เปิดปิดจอแบบนี้ค่ะ ซึ่งนดุดคิดว่าเขาออกแบบมาได้เหมาะมือดีมากๆ ต่อการใช้งานของเราเห็นไหมปิด แล้วก็เปิด ปิด แล้วก็เปิด ถ้าตนุจะไม่ผิดนะ ไอ้ต้นตำรับ Always on Display เนี่ยเป็นของ Nokia นะคะ ที่มีเวลาขึ้นตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยจะเป็นของ Nokia เจ๋งมากๆ ส่วนด้านขวามือเนี่ยเป็นปุ่มคล้ายๆกันเลยค่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือเอาไว้ปรับอะไรก็ตามแต่ แล้วก็นี่เป็นถาดใส่ซิมนะคะ แล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์มือถือสมัยนี้ไม่มีปุ่มชัตเตอร์หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเมื่อก่อนยังมีอยู่ก็ยังได้ท่าทาง feel นะคะ มีกล้องหน้าด้วยนะคะ คุณภาพแบบว่า วี จี เอ อะค่ะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยแปดล้าน แต่ว่าณดูคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นกล้องที่เปลี่ยนมาหรือเปล่า เพราะว่าเป็น refurbish เนาะ มาดูตัวเครื่องกันนะคะว่าน่าสนใจอย่างไรบ้างสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเราก็คงเห็นแล้วว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมันดูสวยงามมากๆ ถ้าเทียบกับการออกแบบในสมัยก่อนโนเกียเนี่ยวัสดุดี การออกแบบโดดเด่น ดูพรีเมียม ดูแพง ดูเป็นเอกลักษณ์ ตรงนี้มีปุ่ม home นะคะเอาไว้กด ถ้ากดแช่เอาไว้แบบนี้นะคะ ก็จะสามารถดูแอปพลิเคชันที่เราเนี่ยสามารถเปิดเอาไว้ได้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ ปุ่มนี้กดมาปุ๊บก็จะเป็นตัวของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ ซึ่งอันนี้ยังเป็นระบบ Symbian อยู่ ที่น่าตกใจก็คือว่าณดุดเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามันมีแอปแปลกๆที่ณดุดไม่คิดว่ามันจะมีในสมัยนั้น อย่างเช่น Office Mobile อย่างเช่นตัว อ่า ซี เอ็น เอ็น YouTube อันนี้มันเป็นเว็บไซต์นะคะกดเข้าไปมี Weather มี Shazam มีอะไรเงี้ยซึ่งโหเห็นขนาดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนการที่จะพูดว่ามือถือโนเกียเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นสมาร์ทโฟนจริงๆอะในสมัยนั้นที่แบบเป็น Symbian ระบบที่โด่งดังเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกประหลาดใจเลยนะครับว่าเป็นอย่างนั้นตัวจอรุ่นนี้เนี่ยสี่นิ้วค่ะแต่ว่าเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี นะดูไม่เคยคิดเลยว่าสิบปีที่แล้วรุ่นนี้ออกครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ จะมีจอ โอ แอล อี ดี แล้วในปีนั้นจำได้ว่าดูเคยจับโนเกียแล้วเป็น โอ แอล อี ดี เลยน่าจะเป็น Nokia PureView แปดศูนย์แปด รุ่นนั้นถ้าจะไม่ผิดเป็น โอ แอล อี ดี แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น โอ แอล อี ดี เหมือนกันนะคะสำหรับ Nokia E เจ็ด ซึ่งตัว E เนี่ยนดุดมองว่ามันออกแนวนดุดไม่แน่ใจนะว่าคิดถูกหรือเปล่ามันเหมือนแนว Entrepreneur หรือว่า Enterprise อะไรเงี้ยแบบพวกเขาเรียกอะไรนะนักธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะแน่นอน พูดถึงขนาดนั้นแล้วไม่โชว์สิ่งนี้ก็คงจะไม่ได้นะคะนี่คือคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยการพิมพ์ text ต่างๆหรืออะไรต่างๆลงไปเนี่ยถือว่าเป็นจุดขายเลยก็ว่าได้นะคะและโนเกียเนี่ยมีความทนทานตรงด้านงานประกอบใช่ไหมคะด้านหลังเนี่ยเขาเป็นเหมือนบานพับมาเห็นไหมคะแล้วก็ตรงด้านซ้ายเนี่ยเขาเหมือนมีอีกเส้นหนึ่งเนี่ยยึดเอาไว้ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย นะฮะแข็งแรงมากๆเลยก็ไม่ได้กลัวว่าสายแพจะขาดแต่ก็ไม่ควรจะทำแบบนั้นดุดบ่อยๆนะคะมันอาจจะพังได้ปกติก็คงไม่ได้ทำแบบนั้นกับเครื่องอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีคีย์บอร์ดนะคะเป็นแบบ QWERTY คีย์บอร์ดเลยนะคะเป็น QWERTY ก็จะมีเหมือนตรงตามคีย์บอร์ดของเราก็คือถึงตัว P แล้วก็พวกตัวสัญลักษณ์เครื่องหมายต่างๆเนี่ยก็จะถูกซ่อนเอาไว้นะคะในปุ่มที่เราต้องกดสีส้มลงไปนั่นเองตรงปุ่มนี้นะคะเพื่อที่จะกดใช้งานพวกสีส้มต่างๆจะเห็นว่าตัวอักษรเนี่ยเป็นตัวอักษรจีนแสดงว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องจีนมาอย่างแน่นอนนั่นเองนะบางคนคิดว่าเอ๊ะผมซื้อมาเล่น YouTube ได้หรือเปล่าจะบอกว่ามันช้ามากแล้วค่ะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอได้แต่มันมันช้าแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยใช้คำว่าไม่แนะนำดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างจะช้านะคะช้ามากๆเลยเนี่ยค่ะการเปิด YouTube นี่โอ้โหมันช้ามากแล้วแล้วก็เพิ่งรู้ว่าการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยมือถือสมัยนี้เนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะคะทั้งระยะทั้งความเร็วต่างๆเนี่ยโอ้โหมันแตกต่างกันเยอะเลยจริงๆอยากเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะใช้ปุ่มด้านหลังเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะอันนี้มันกำลังแจ้งเตือนนะดุดเพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งเวลาไง เออ อ่ะเดี๋ยวลองลองดูอะไรสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะเป็น ดูอะไรสักอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยความละเอียดไม่ถึง เอช ดี ด้วยนะคะดังนั้นเวลาเราจะดูอะไรเนี่ยมันจะได้ถึง เอช ดี ไม่ได้อะค่ะ เออ นี่ค่ะเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะเข้าตัวของ player ไปซึ่งความรวดเร็วไม่เร็วหรอกแต่ถามว่าดูได้ไหมก็พอได้ถ้าเกิดว่าซื้ออย่างนี้มาแล้วคุณก็เอาไปเสียบตัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ นิดนึงอะไรแบบนี้มันก็น่าจะ เท่ดีเหมือนกันแต่ความละเอียดมันก็คงไม่ได้อะไรมากมายเท่าไหร่นะคะตัวที่นดุดชอบมากๆตอนที่ลองเล่นก็คือว่าตัวลำโพงของเขาเนี่ยซึ่งอยู่ด้านหลังตัวนี้นะเออสมัยเด็กไม่มีตังค์หรอกไม่รู้เลยตัวลำโพงเขาอยู่ตรงนี้เสียงมันก็ออกจากตรงนี้ที่เดียวเลยนะคะแต่ว่าเวลาเปิดเพลงหรือเปิดอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะวางในรูปแบบไหนเนี่ยเขาก็เสียงไม่ drop เลยอย่างเช่นตอนนี้นดุดเอามือปิด เสียงก็ยังดังแบบถือว่าไม่ได้ดัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่ามันก็ยังมีเสียงออกมาดีอะค่ะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งเนี่ย เห็นไหมเสียงมัน drop ลงไปนิดเดียวเองอะค่ะคือเจ๋งมากแล้วเสียงลำโพงค่อนข้างดีด้วยอะ
สูงเท่าไหร่คะถึงจะเรียกว่าผู้หญิงตัวเล็ก อ่ะปัญหานี้ก็มี มันก็มีคนเข้ามาตอบสูงร้อยสี่สิบ
เออเสียงลำโพงค่อนข้างดีนะถ้าเทียบกับมือถือยิ่งสมัยนี้นะเสียงลำโพงจะแบบได้ดังอะแต่ว่าคุณภาพอาจจะไม่ได้ขนาดนี้อันนี้คือเสียงลำโพงค่อนข้างดีเลยแต่ไม่แนะนำให้ซื้อมาใช้งานแล้วนะคะเพราะว่ามันใช้งานค่อนข้างจะช้ามากๆแล้วนะคะสำหรับระบบ Symbian แล้วก็ความเสถียรมันก็โหสู้ Android ไม่ได้เลยนะยิ่ง iPhone ก็ไม่ได้เหมือนกันมาดูการตั้งค่าต่างๆนะครับว่าเขามีอะไรให้เราเล่นอีกบ้างสำหรับตัวของ Nokia รุ่นนี้นะสำหรับการตั้งค่าต่างๆนะคะยังมี video sharing มีแอดมินมี ยู เอส บี มีบลูทูธนะคะ Network แบบนี้ แล้วก็ตัว phone นะ Display Brightness เดี๋ยวขออนุญาตปรับลงนิดนึง นะ คือสีจอใช้ได้เลยค่ะค่อนข้างดีสีจอค่อนข้างดีเลยแล้วก็มี voice command มีอ๋อมี voice command แล้วสมัยก่อนสามารถสั่งการด้วยเสียงได้แล้วหรออ๋อมี media ไหนลองซิทำอะไรได้บ้างอะ camera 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 นิ่งอะ camera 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 gallery ไม่เปิดสักอันมันมันใช้ได้จริงป่ะเนี่ยหรือดูพูดภาษาอังกฤษไม่ดี media player <laughs> ใช้การไม่ได้แล้ว เออนัดุดอาจจะอ่อนไปเองนะโอเคแล้วก็มีเรื่อง touch screen นั่นเองนะคะตรงนี้ ใช้ได้เลยนะคะตัว touch เนี่ยถือว่าเป็นมือถือที่ touch โอเคนะคะแต่ว่ามันก็ยังช้านะคือสัมผัสดีแต่ว่ามัน delay ไหม คือมันแตะแล้วมันไปแต่ว่ามันมันตามมือเราไม่ค่อยทันเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่ามันก็รุ่นเก่านิดนึงนะคะส่วนตัวกล้องเนี่ยอันนี้ดูพยายามถ่ายแล้วถ่ายมาด้วยความละเอียดแปดล้านพิกเซลพร้อมยิงแฟลชนั้นดูคิดว่ามันน่าจะเป็นกล้อง refurbish มามันเลยแบบใช้คำว่าห่วยเลยดีกว่าแต่ว่าคิดว่าตัวของแท้มันไม่น่าจะแย่ขนาดนี้นะคะคิดไม่น่าแย่ขนาดนี้แต่ตอนนี้นดุดไปถ่าย พี วี แปดศูนย์แปด อะไรมันก็ไม่ได้สวยแล้วนะในความรู้สึกของนดุดนะมันก็ยังพอได้แต่มันก็ไม่ได้แบบสวยเลยอะไรแบบเนี้ยในความรู้สึกเพราะแปดศูนย์แปดก็ยังเล่นอยู่เฮ้ยมีแอป Notes ด้วยอะ Create Note อ๋อแบบนี้เองถ้าเกิดเราอยากจะ Create Note เนี่ยเราควรจะเราควรจะกางเขาออกมาแล้วก็พิมพ์มากกว่าเนาะเราจะลองทดสอบโน้ตกันนะคะ Nokia E เจ็ด อ่ากดผิด Nokia E ตัวใหญ่ตัวนี้อ่ะ E เจ็ด ตึ๊บใช่ไหม แล้วก็เป็นยก The Legend เออนะ feeling ในการพิมพ์เนี่ยมันดีมากเลยค่ะแล้วคิดถึงมากเลยอะรู้สึกว่าการพิมพ์มันโอเคมากๆ typing is really โอ้กดผิด sorry โหมันปุ่มมันดีอะมันนุ่มๆละมุนละมุนมากเลยอะ นี่ค่ะ เออมันนุ่มๆละมุนมากเลยค่ะคุณผู้ชมเวลาเรากดอะความรู้สึกในการพิมพ์ดีมากเลยค่ะก็หูถ้าสมัยก่อนได้ใช้ก็คงจะมีความสุขมากๆเลยเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนะคะมันก็ยังดูพรีเมียมอยู่มันยังดูสวยแล้วมันก็ยังดูไม่เหมือนใครอะแล้วมันเป็นถ้าเกิดว่าเป็นนักธุรกิจถืออันนี้ไปนะความรู้สึกของนดุคือมันหล่อแล้วก็รู้สึกว่ามันเท่มากๆเลยนะคะแล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆนะคะแบบ add widget add shortcut อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ widget นี่ก็มีมาตั้งแต่สมัย Symbian แล้วนะแล้วก็สามารถเลือก widget ได้รุ่นนี้เป็นรุ่น สามจี เออมี clock มีวิทยุอะไรแบบนี้นะคะส่วนแอปต่างๆที่นุดลองกดดูใช้ไม่ได้แล้วสักอันเลยไม่ว่าจะเป็นนำทางอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็มี Quick Office มี Shazam อะไรเงี้ยไม่เคยรู้นะว่ามันมีด้วยภูมิอากาศนี่ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ก็น่าจะไม่ได้แล้วหรือเปล่าคิดถึงไหมเวลาดูอะไรอย่างงี้คิดถึงไหมคิดถึงแบบวัยเด็กๆไหม Loading weather forecast เอ่อ forecast แปลว่าการทำนายพยากรณ์พยากรณ์อากาศนั่นเอง weather forecaster คือนักพยากรณ์อากาศนะคะโหลดนานจังเลยนะโอเคก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องสนใจเขาก็ได้สำหรับวันนี้นะคะก็ StepGeek Rewind เอา Nokia E เจ็ด มาให้หายคิดถึงกันคุณผู้ชมคิดถึงหรือเปล่าสำหรับ Nokia E เจ็ด รุ่นนี้สำหรับมองว่าถ้าเป็นโทรศัพท์ที่เหมาะกับการใช้งานในเชิงนักธุรกิจในสมัยก่อนเนี่ยมันคงหล่อมากๆเลยเนาะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนเคยใช้น่าจะเป็นแนวพี่ๆนดุดทั้งนั้นแหละที่เคยใช้เพราะว่าสมัยนดุดยังไม่มีเงินซื้อเลยถ้าพี่ๆคนไหนเคยใช้รุ่นนี้นะคะก็มาคอมเมนต์บอกด้วยดูหน่อยละกันว่าความรู้สึกประทับใจที่มีต่อเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเคยใช้งานแล้วรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ชอบรุ่นนี้เพราะอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะคะส่วนตรงไหนนดุดข้อมูลผิดพลาดไปต้องขอโทษด้วยนะคะนดุดเกิดไม่ทันเท่าไหร่จริงๆคือทันแหละแต่ว่าไม่มีเงินซื้อนะก็หวังว่าประสบการณ์พี่ๆจะมาคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานในวันวานของพวกเรานะคะและนี่คือ StepGeek Rewind Nokia E เจ็ด เจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยสวัสดีนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวมันไม่แจ้งเตือนนะไปแล้วเฮ้เวลา always on display อ่ะ